อัญญาบอนสีสวัสดีครับ วันนี้พบกับ EP ลูกไม้กระถาง 4 นิ้ว กระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท EP ที่ 80 สำหรับ EP ที่ 80 นี้นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ทุกๆ 6 กระถางแถม 1 กระถาง เราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางครอบแก้วแพ็คลงกล่องพัสดุกล่องกระดาษ จัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งแบบเหมา50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง หรือโอนคิดค่าขนส่งเท่ากัน 50 บาท สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เมื่อบอนสีไปถึงบ้านลูกค้าของท่านแล้วนะครับ ถ้าวันไหนฝนตกสามารถแกะออกมาปลูกเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับ เพราะว่าอากาศช่วงนี้เหมาะสมที่จะทำการขยายพันธุ์บอนสี แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเหมือนที่ผ่านมานะครับพ่อค้าแนะนำให้แกะตอนเย็น แต่ตอนช่วงนี้ก็คือหน้าฝนนะครับ มีฝนตกในหลายพื้นที่ ถ้าฝนตกก็สามารถแกะออกมา ยิ่งให้โดนน้ำฝนยิ่งดีนะครับ เพราะในน้ำฝนจะมีปุ๋ยยูเรียอยู่ด้วยในส่วนหนึ่ง สังเกตว่าเวลาฝนตกต้นไม้จะสวยจะงามนะครับ บอนสีของเราก็เช่นกัน เมื่อโดนน้ำฝนก็จะสวยเช่นกัน แต่สำหรับใบด่างๆโดนน้ำฝนมักจะ เป็นใบเน่า สำหรับช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าฝนตกน้อยๆนะครับ ไม่ได้ตกเยอะ ก็ แนะนำให้ทำการรดน้ำ เพื่อล้างน้ำฝนออก เนื่องจากว่าเชื้อรา ที่อยู่ในอากาศตกลงมากับน้ำฝนมาโดนบอนสีของเราก็ทำให้บอนสีของเราติดเชื้อรา เป็นโรคใบเน่าได้ครับ มาเริ่มกันที่ลูกไม้กระถางที่1ครับ ลูกไม้เป็นไม้ที่เพาะจากเมล็ดนะครับยังไม่มีชื่อ ให้เน้นความสวยอย่างเดียวนะครับ ไม่แนะนำให้นำไปเทียบชื่อนะครับ ถ้าต้องการไม้มีชื่อ แนะนำให้เอฟไม้มีชื่อ แต่ถ้าส่วน เป็นลูกไม้นะครับ แนะนำความสวยงามสีสันที่แตกต่างจากไม้ที่มีทั่วไปในท้องตลาด ลูกไม้กระถางที่1ครับ ลูกไม้กระถางที่2ครับก็มี ด่างๆแบบนี้นะครับ กระดุก พื้นใบสีขาวกัดเม็ดชมพู แล้วก็ด้านล่างนะครับ เล็กๆนี้นะครับมี ไม้ด่างอยู่ด้วยนะครับหนึ่ง ต้นนะครับ ลูกไม้กระถางที่2ครับ ลูกไม้กระถางที่3ครับเป็นใบกลมใบถ้วยแบบนี้นะครับ ใบทรงรูปถ้วยนะครับ แล้วก็ใบออกโทนสี ม่วงกัดเม็ดแดงครับ ม่วงน้ำตาลกัดเม็ดแดงมีด่างๆด้วยนะครับด้านล่าง ด่างหนึ่งต้นนะครับ ด่างขาวและด่างเหลืองนะครับต้นนี้ ใบนี้ ด่างเหลืองนะครับ มีด่างเหลืองและด่างขาวแบบนี้ด้วยนะครับลูกไม้กระถางที่3ครับ ลูกไม้กระถางที่4ครับสำหรับใครที่ชอบไม้ด่างไม้ ป้ายนะครับแนะนำให้รออีกสัก2 เดือนนะครับ ตอนนี้เราทำการผสมแล้วก็เพาะ ลงเพาะเมล็ดไปแล้วนะครับ อีกประมาณ2 เดือนนะครับก็จะมีที่ ด่างเกือบทุกกระถาง ให้ดูกระถางนี้นะครับก็เขียวๆแบบนี้ ขออนุญาตโฟกัสใหม่ ครับก็ด้านล่างก็ด่างเปิดๆแบบนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่4ครับ ลูกไม้กระถางที่5ครับ กัดสีแบบนี้1ต้นนะครับ เตรียมกระดาษปากกาไว้ด้วยนะครับถ้า ดูแล้วน่าจะโอเคนะครับก็เตรียมกระดาษปากกาไว้ก่อน ลูกไม้กระถางที่5นะครับ แต่ละสีของเขาก็จะกัดสีมา ประมาณนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่5ครับ ลูกไม้กระถางที่6ครับ ใบ กัดสีขาวกระดูกเขียวเม็ด ออกน้ำตาลนะครับใบกลมทรงใบถ้วยนะครับ ตัวนี้ใบออกสีน้ำตาลนะเม็ดขาวและก็ เขียวนิดๆนะครับกระดูกออกทน กระดูกดอกเขียวนะครับแต่ว่ากระดูกสีจางมากนะครับตัวนี้ก็กระดูกสี ออกชมพูแดงนะครับ ก้ำกึ่งนะครับระหว่างสองสีตัวนี้ก็ ใบบนนะครับ ลูกไม้กระถางที่6ครับ ลูกไม้กระถางที่7ครับ สำหรับลูกค้าที่รับไปแล้วนะครับคำแนะนำอาจจะเปลี่ยนตามช่วงฤดูกาลนะครับช่วงฤดูกาลนี้ ลูกไม้กระถางที่7นะครับ คำแนะนำอาจจะเปลี่ยนตามช่วงฤดูกาลนะครับฤดูกาลนี้คือฤดูฝนนะครับ ถ้าท่านไปถึงแล้วนะครับพักไว้สักวัน2วันนะครับ บอนสียังสดชื่นอยู่ก็แนะนำให้ทำการอัพไซส์กระถางได้เลย น้องก็จะได้โตเร็วขึ้นแต่ถ้าช่วงไหนที่ฝนไม่ตกต่อเนื่องกันนานๆก็ พักฟื้นไว้นานสักนิดนึง ลูกไม้กระถางที่7ครับ ดูหน้าไม้นะครับ กระถางที่7ครับ ลูกไม้กระถางที่ 8 ครับเฉดสีนี้ครับโทนกระดูกสีน้ำตาลออกโทนชมพูเม็ดชมพูนะครับ ส่วนนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ออกไปทางโทนน้ำตาลขาวนะครับ แล้วก็ต้นเล็กๆต้นนี้ น่าจะสวยนะครับ เป็นโทนใบชมพู ขึ้นยอดใหม่ขึ้นใบหลอดใหม่มาเป็นโทนสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ อยู่สักพักก็จะเป็นโทนสีม่วง ม่วงอมชมพูแบบนี้ ลูกไม้กระถางที่ 8 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 9 ครับ โทน น้ำตาลนะครับ พ่อค้าหาโฟกัสกล้องอยู่นะครับ แล้วก็เม็ดสีขาว หรือเขียวเม็ดสีขาว เขียวออกน้ำตาลนะครับ กระดูกขาว กระดูกเขียว ลูกไม้กระถางที่ 9 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 9 ครับ เป็นลูกไม้ใบไผ่นะลูกไม้ใบไผ่แล้ว ก็จะเป็นใบเรียวๆยาวๆแบบนี้แล้วก็กัดสีออกช้าๆนิดหนึ่งลูกไม้ใบไผ่กระถางที่ 9 ครับ ลูกไม้ราคา 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท สามารถโทรมาที่ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร ติดต่อมา ทางช่องทางนี้นะครับ ถ้า คอมเมนต์ใต้ คอมเมนต์ของ YouTube ส่วนใหญ่ก็จะติดต่อกันยากใช้เวลาหลายวันครับ ลูกค้าท่านอื่นรับไปก่อน ลูกไม้กระถางที่ 9 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 10 ครับ มี 2เฉดสีนะครับเฉดสีนี้นะครับเฉดสีหนึ่งแล้วก็ นี่อีกเฉดสีหนึ่งนะครับ ลักษณะใบนะครับเป็นใบไทย ก้านออกสี สายบัวปอก ลูกไม้กระถางที่ 10 ครับ กระถางที่ 11 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 11 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 12 ครับเป็นใบหอกนะครับ ลูกไม้กระถางที่ 12 บอนใบหอก ลูกไม้กระถางที่ 13 ครับ ดูลักษณะเฉดสีนะครับ พื้นใบของเขานะครับ มี 1 2แล้วก็ 3แล้วก็ด้านล่างอีกนะครับ 3-4 ต้นนะครับ เดี๋ยวสีเขาก็จะค่อยกัดมาเรื่อยๆลูกไม้กระถางที่ 13 ครับลูกไม้กระถางที่ 14 ครับกระถางนี้มีหลักๆอยู่3นะครับ3ลักษณะ ลักษณะที่1นะครับ ลักษณะที่2นะครับแล้วก็ ใบยาวแหลมแบบนี้นะครับ กัดเม็ดสีขาว ลักษณะที่3ครับ ลูกไม้กระถางที่14ครับ ลูกไม้กระถางที่15ครับใบนี้นะครับ ต้นนี้นะครับเริ่ม ตอนไปขึ้นมาก็เริ่มด่างมานะครับ ลูกไม้กระถางที่15ครับ แล้วก็ต้นนี้เป็น สีสวยๆนะครับกัด สีสวยๆนี่อีกต้นหนึ่ง ให้ดูนะครับด้านล่างของเขา นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ลูกไม้กระถางที่15ครับ ลูกไม้กระถางที่16ครับให้ดูความด่างของเขานะครับด่างออกโทนส้มๆลูกไม้กระถางที่16แล้วก็ใบ ออกแดงๆแบบนี้ครับ ลูกไม้กระถางที่16ครับ ลูกไม้กระถางที่17ครับให้ดูนะครับหน้าไม้ นี่หลอดใหม่ ของใบนี้นะครับ นี่ก็หลอดใหม่ของ ต้นนี้ นี่อีกต้นหนึ่งลูกไม้กระถางที่16ครับลูกไม้กระถางที่17ครับก็มีใบมีตำหนินะครับแต่ว่า ถ้าจะเด็ดทิ้งนะครับเขามีใบไม่กี่ใบก็ เป็นการทำลายที่แหล่ง ปรุงอาหารของเขานะครับก็เหลือไว้ก่อนครับเพราะว่าใบนี้น่าจะอยู่ได้อีกเป็นเดือน ลูกไม้กระถางที่17ครับ ลูกไม้กระถางที่18ครับให้ดูหน้าไม้นะครับ1นะครับ2นะครับ ที่เด่นๆมี2นะครับแล้วก็ ทั้งหมดมีประมาณ5มี5ต้นครับ ลูกไม้กระถางที่18ครับ ลูกไม้กระถางที่20ครับให้ดูเฉดสีของเขาประมาณนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่20อันนี้ก็ต้นเดียวกัน เด่นๆหลักๆมี1ต้นนะครับนอกนั้นก็ ยังเล็กอยู่นะครับแต่ว่าสีสันเขาก็สวยนะครับนี่ยังเล็กอยู่ แต่สีสันก็สวย ลูกไม้กระถางที่20ครับ ลูกไม้กระถางที่21ครับ สีสันของเขาก็ออกกัด พื้นใบสีน้ำตาลนะครับเม็ดสีขาวและก็เม็ดสีเขียวเข้ม ส่วนตัวนี้ก็เป็น พื้นขาวจางๆเม็ดสีน้ำตาล กระดูกสีขาวลูกไม้กระถางที่21ครับ ลูกไม้กระถางที่22ครับเป็น กัดพื้นสีเขียวนะครับกระดูกออกสีน้ำตาลนะครับก็ ตัวนี้กัดพื้น ออกขาวกระดูกสีเขียว มีเม็ดสีชมพูประมาณ เม็ดสีชมพูประมาณนี้นะครับ โทนหนึ่งก็สีนี้ ลูกไม้กระถางที่22ครับ ลูกไม้กระถางที่23ครับโทน กระดูก เขียวเข้มนะพื้นสีเขียว ขาวนะครับ แล้วก็แบบนี้มีเม็ดขาวกับเม็ดแดง ลูกไม้กระถางที่23ครับ ลูกไม้กระถางที่24ครับ เป็นเม็ดขาวๆแบบนี้นะครับ กระถางที่24เกือบทุกต้นในกระถางนี้นะครับ ต่างกันที่กระดูก กับก้านนะครับ ลูกไม้กระถางที่24ครับ ลูกไม้กระถางที่25ครับโทนออกสีน้ำตาลกัดเม็ดขาวแบบนี้แล้วก็โทน สีขาวกระดูกเขียวเม็ดชมพูครับ แต่ละต้นแต่ละใบนะครับ อาจจะ ลักษณะเหมือนกันครับ แต่ลวดลายในใบก็จะแตกต่างกันออกไป ตัวนี้ก็จะกัดเขียวนะครับ เขียวเข้ม เป็นบอนป้ายนะครับ ตัวนี้ ลูกไม้กระถางที่25ครับ ลูกไม้กระถางที่26ครับ กระถางนี้ก็โทนสีประมาณนี้นะครับ กระดูกเขียวเล็กๆเส้นเล็กๆนะครับ กัดเม็ดสีขาว และก็สีน้ำตาล ส่วนตัวนี้ก็ออกเม็ด กัดสีชมพูนะครับ มีเม็ดเขียวและเม็ดขาว ส่วนตัวนี้ครับเป็นบอนป้ายนะครับ อาจจะ ใบเขาอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ป้ายเขียวนะครับ ลูกไม้กระถางที่26ครับ ลูกไม้กระถางที่27ครับ ให้ดูหน้าไม้นะครับ กัดสีแบบนี้นะครับ สี เหลือบทองทองบริเวณรอบขอบเม็ดนะครับ ก็จะเป็นออกสีทอง กัดพื้นสี น้ำตาลกระดูก เป็นเส้นสีแดงไม่เส้นสีแดงไม่เข้มนะ ลูกไม้กระถางที่27นะครับ เด่นๆนะครับ มี2ต้นนะครับ แล้วก็อันนี้อีก ต้นหนึ่ง กัดสียังไม่สมบูรณ์ ลูกไม้กระถางที่27ครับ ลูกไม้กระถางที่28ครับ ลูกไม้กระถางที่29ครับ เม็ดสีแดงนะครับ กระดูกออกสี ทองนิดนึงนะครับ แล้วก็เม็ด พื้นเขียวเข้มกระดูกสีแดงแบบนี้ครับ แล้วก็ด่างๆ เขียวๆด่างๆ ก็สุดท้ายนะครับ อีกใบหนึ่ง ลูกไม้กระถางที่29ครับ ลูกไม้กระถางที่30ครับตัวนี้เป็น ไม่กัดสีนะครับสีแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นแทงใบอ่อนขึ้นมาก็เป็นสีนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ มีกัดสีนะมาภายหลังนะครับ ลูกไม้กระถางที่30ครับ ด้านล่างก็ยังมีอีกโทนสีหนึ่งนะครับ ลูกไม้กระถางที่30ครับ ลูกไม้กระถางที่31ครับ กระถางนี้ แบะนิดนึงนะครับขออนุญาตรวบให้ดูหน้าไม้ ก็มีกัดสีเขียวบ้างนะครับ ลูกไม้กระถางที่31ครับ ลูกไม้กระถางที่32ครับมีทั้งใบกลมนะครับตัวนี้ใบกลม ตัวนี้ใบยาว ก้านดำและก็ก้านเขียว ลูกไม้กระถางที่32ครับ ลูกไม้กระถางที่33ครับก็มี หลากหลายสีเช่นกัน ทุกกระถางนะครับหลากหลายสีก็จะมีเด่นๆก็จะมีตัวนี้นะครับ ป้ายสีเขียว ลูกไม้กระถางที่33ครับ ลูกไม้กระถางที่34ครับเป็นลักษณะใบบิดม้วน นะครับ ใบบิดประมาณนี้นะครับลูกไม้กระถางที่34ลูกไม้กระถางที่34ครับ ลูกไม้กระถางที่35ครับ กระดูกแดงนะครับ กัดพื้น รอบขอบใบเขียวอ่อนแล้วก็บริเวณด้านใน สีเขียวเข้มๆออกโทนดำนะครับ และอีกเฉดสีหนึ่งนะครับเป็นสีประมาณนี้นะครับ ใบยาว ลูกไม้กระถางที่35ครับ ลูกไม้กระถางที่36ครับเป็น หลอดใหม่ขึ้นมาเป็นสี ออกเข้มๆแบบนี้นะครับ กัดพื้นชมพูอีกต้นหนึ่ง ลูกไม้กระถางที่36ครับ ลูกไม้กระถางที่37ครับกัดออกแดงๆเข้มๆแบบนี้นะครับลูกไม้กระถางที่37แล้วก็มี เขียวกัดขาวนะครับลักษณะพื้นเขียว ก็จะออกเป็นโทนน้ำตาลประมาณนี้นะครับถ้าสังเกตจากใบด้านล่างนะพื้นออกเป็นสีน้ำตาล ลูกไม้กระถางที่37ครับไม้กระถางที่38ครับก็ด่างๆประมาณนี้นะครับไปแรกๆแล้วก็ต่างไม่ชัด ใบใหม่ขึ้นมาเริ่มชัดแล้วนะครับก็สี เฉดสีอีกเฉดสีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแบบนี้อีกหนึ่งต้นในกระถางนี้ ลูกไม้กระถางที่38ครับ ลูกไม้กระถางที่39ครับ ก็เฉดสีครับสวยแบบนี้เลยนะครับ กระดูกเขียวพื้นขาวเม็ดสีแดงนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ แล้วก็อีกโทนสีหนึ่งนะครับ ลูกไม้กระถางที่39ครับ ลูกไม้กระถางที่40ครับ สีของเขานะครับ ก็พื้นขาวๆเดี๋ยวก็กัดเม็ดประมาณด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อีกโทนสีหนึ่งนะครับ มีอีกหลายต้นในด้านล่าง ลูกไม้กระถางที่40ครับ ลูกไม้กระถางที่41ครับ ให้ดูเฉดสีของเขานะครับ การกัดสีของเขา สีสันสวยงาม ลูกไม้กระถางที่41ครับ ลูกไม้กระถางที่42ครับ และเฉดสีนะครับ เราให้ดู กันแบบชัดๆนะครับ ใบที่ขึ้นมานี้นะครับ ประมาณ 50% ดูเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าบางครั้งการกัดสีอาจจะไม่เป็น แบบนี้นะครับสำหรับต้นที่แก่แล้ว ก็จะมีการกัดสีขึ้นไปเรื่อยๆ ลูกไม้กระถางที่42ครับ ลูกไม้กระถางที่43ครับ เฉดสีของเขาก็ ใบแดงกัดเม็ดแดงนะครับ มีพื้นเขียวเขียวเขียวเข้ม ลูกไม้กระถางที่43ครับ ลูกไม้กระถางที่44ครับ ไม้หลากหลายสีสันนะครับ ลูกไม้กระถางที่44ครับ ลูกไม้กระถางที่45ครับ กระถางที่45ก็ สีสันประมาณนี้ครับ ลูกไม้กระถางที่45ครับ ลูกไม้กระถางที่46ครับ ลูกไม้กระถางที่47ครับดูสี ลักษณะเฉดสีนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าพาดูทีละ ใบนะครับ ลูกไม้กระถางที่47ครับ ลูกไม้กระถางที่48ครับ กระดูกขาวนะครับ ขอบเขียว พื้นกัดสีออกแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเม็ด เปื้อๆทั่วใบเป็นลักษณะคล้ายๆไก่ กัดสีแล้วก็ใบ ของเขายุบตามเม็ดสีนะครับ เป็นลูกไม้ตระกูลไก่ ลูกไม้กระถางที่ 48 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 49 ครับ ให้ดูเฉดสีของเขานะครับ กระถางที่ 49 เม็ดสีชมพูแบบนี้นะครับ แล้วก็ใบลักษณะ แบบนี้ลูกไม้กระถางที่ 49 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 50 ครับก็ โทนสีประมาณนี้ครับ มีป้ายเหลืองๆมาด้วยนิดนึง เม็ดสีชมพูเล็ก เม็ดสีแดงใหญ่นะครับ ลูกไม้กระถางที่ 50 แล้วก็โทนสีเป็นใบกลมนะครับ ออกโทน เขียวอ่อน ประมาณนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่ 50 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 51 ครับตอนนี้เป็นใบ วันไม่กัดสีนะครับ สีขึ้นมายังไงก็สีใบแก่ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ กัดสีเข้มขึ้นเป็นสีน้ำตาลทั้งหมด ตัวนี้นะครับเป็น ออกน้ำตาลเม็ดสีขาว แล้วก็มีใบหอกอยู่ด้วยนะครับด้านล่าง ลูกไม้กระถางที่ 51 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 52 ครับ ให้ดูเฉดสีของเขานะครับ ลูกไม้กระถางที่ 52 ลูกไม้กระถางที่ 53 ครับ ให้ดูหน้าไม้ 1 2 3 แล้วก็ด้านล่างอีกหลายต้น ลูกไม้กระถางที่ 53 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 54 ครับ ให้ดูหน้าไม้ ต้นที่ 1 2 3เด่นๆมีทั้งหมด 3 ต้นในกระถางนี้ ลูกไม้กระถางที่ 54 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 55 ครับ ให้ดูหน้าไม้ ลูกไม้กระถางที่ 56 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 57 ครับ สองเฉดสีในกระถางนี้ กระถางที่ 57 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 58 ครับด่างเขียว เขียวเข้มและเขียวอ่อน แล้วก็ กัดสีเม็ดแดงเม็ดขาวแล้วก็เม็ดเล็กๆครับ ขาวเล็กๆ ลูกไม้กระถางที่57ครับ แจ้งผิดครับเป็นลูกไม้กระถางที่58ครับลูกไม้กระถางนี้กระถางที่58ครับลูกไม้กระถางที่59ครับ สองเฉดสีนะครับกัดด่างๆเหมือนกันเลยคล้ายๆกัน ลูกไม้กระถางที่59ครับ ครับ ต้นสีแบบนี้นะครับ ใบหลอดใหม่ขึ้นมาสำหรับ ที่กัดสีแล้วนะครับเป็นประมาณนี้ลูกไม้กระถางที่60ครับลูกไม้กระถางที่61ครับเป็นบานใบไผ่นะครับด้านล่างก็โทนสี เขาสีเข้ามาด้านล่างแล้วนะครับ ลูกไม้กระถางที่61ครับ ลูกไม้กระถางที่62ครับ ให้ดูเฉดสี ลูกไม้กระถางที่62ครับ ลูกไม้กระถางที่63ครับ ส่วนสีเขียวนะครับใบไผ่ยาวๆนะครับ กระถางที่63ครับ ลูกไม้กระถางที่64ครับ ลูกไม้กระถางที่65ครับกระถางนี้ โตมากนะครับกระถางที่65ครับ สีสันก็สวย ตัดกันชัดเจนนะครับ ลูกไม้กระถางที่65ครับ ลูกไม้กระถางที่66ครับลักษณะใบ เด่นๆมี2ต้นนะครับในกระถางนี้ลูกไม้กระถางที่66ครับ ลูกไม้กระถางที่67ครับ ให้ดูเฉดสีนะครับลูกไม้กระถางที่67ลูกไม้กระถางที่68ครับลูกไม้กระถางที่68การกัดสีของเขาก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเม็ดแดงๆ ลูกไม้กระถางที่68ครับ ลูกไม้กระถางที่69ครับใบกลมนะครับ แล้วก็ใบไทยนะครับ ลูกไม้กระถางที่69ครับแล้วก็มีโทนสีขาวๆอยู่ด้านล่าง เขียวขาวนะครับ กระถางที่69ครับลูกไม้กระถางที่70ครับ ลูกไม้กระถางที่71ครับ โทนสีประมาณนี้นะครับกอหนาๆแน่นๆแบบนี้ลูกไม้กระถางที่ 71 ลูกไม้กระถางที่ 72 ใบกลมทรงถ้วยก็มีนะครับ ออกโทนสีนี้เลยนะครับ กลมทรงถ้วยกระดูกเขียวนะครับ ลูกไม้กระถางที่ 72 ครับ แล้วก็ใบไทย สำหรับวันนี้นะครับ EP ที่ 80 นะครับสำหรับลูกไม้ EP ที่ 80 ครบ 72 กระถางแล้วใครสามารถเลือกได้เท่าไหร่นะครับ ก็โทรมาสั่งได้ที่ 0876115169 นะครับ เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร หรือจะรอ EP ถัดๆไปก็ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะลง ห่างๆกันนิดนึงเนื่องจากว่าไม้โตไม่ทัน สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ